สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่พวงระย้าไลฟ์สไตล์วันนี้วันที่ 23 พาไปชม วิถีบ้านๆชนบทนะคะรำนากันค่ะไปดูค่ะพี่ๆน้องๆเราเหมือนเดิมค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่พวงระย้านะคะเก็บบรรยากาศ ดั้งเดิมมาฝากทุกท่านทุกคนเด้อขออนุญาตเด้อทุกคน ขออนุญาตเด้อ ปีที่แล้วก็เก็บใช่ไหมใช่ไหม เห็นไหมนะวัฒนธรรมดูคนนั้นไวไว นู่น จะถึงเส้นชัยแล้วน่ะ จะถึงเส้นชัยแล้วมากันกี่โมงกี่ยามทำไมไวจัง โอ้ยนี่เต็มแล้วโอ้ดูเทาแล้วเทาเต็มเลยเนี่ย สาหร่ายสาหร่ายวันนั้นมาเก็บตรงนี้แหละผักกาดนาบ่เหลือแล้วรอบนี้
ทุกคนแอดรีบมาเก็บไว้นะต่อไปจะไม่มีวัฒนธรรมอย่างนี้แล้วนะ คือจะเก็บเป็น น่าจะ อีกไม่กี่ปีข้างหน้าแหละปีหน้าไม่รู้ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงเนาะวันนี้วันที่ 23 มิถุนา 2568ทุกท่านคะนี่ค่ะมาชมบรรยากาศบ้านๆวิถีบ้านๆชนบท บ้านแอดเองที่ลำพูนค่ะทุกท่านค่ะ ที่เห็นตรงข้างหน้านี่คือน้องๆ พี่น้องไตใหญ่ทั้งนั้นนะที่มา รับจ้างตรงนี้เนาะว่า น้าสาว รับเอากลุ่มน้องๆมานะหลายปีติดต่อกันนะประมาณ 3-4 ปีผ่านมาแล้วแอดก็ยังมีวัฒนธรรมตรงนี้เนาะ บ้านเราจะเป็นชานเมืองไปดูกันใกล้ๆว่าน้องเขามีวิธีคนเมืองพื้นเพบ้านเราไม่มีใครเลยนะมีแต่กลุ่มน้องๆที่มาอาศัยอยู่ประเทศไทยเราก็มารับตรง
นี่เลยทุกท่านคะ ว่าทำดั้งเดิมกลับมาแล้ว อีก5 ปี 10 ปีบ่มีแล้วเด้อตรงเนี้ย น่าจะไม่มีแล้วแหละ เห็นไหมน้องเขาไวไวอ่ะ เห็นไหมต้องลดบ่ ชุมชน เห็นบ่เห็นบ่ ในเมืองชานเมืองเด้อแต่ยังมีวัฒนธรรมดั้งเดิม นู่นถึงนู่นเลยเด้อ7 ไร่ประมาณครึ่งวันไม่ถึงใช่ไหม <laughs> นั่นเห็นไหม นั่น นี่เห็นไหมเห็นรอยเท้าเขาไหมแต่ก็สวยมากนะ สวยมากทุกคนขออนุญาตเด้อนั่นไง ไวมาก <laughs> ปีแล้วก็มาใช่ป่ะแม่เรา กลุ่มเดิมแล้วป่ะปีที่แล้วก็มาใช่ป่ะ ปีผ่านมาน่ะใช่ป่ะ เออ อ๋อ นู่นน่ะฝั่งนู้นเนี่ยกะเนาะ ถ้าใครมาปีที่แล้วก็ฝั่งนู่น นู่นอันนี้ ไปเลยนะนั่นน่ะนั่นเห็นไหม สี่คนเห็นไหม วัฒนธรรมดั้งเดิมของเรา แต่แถวไม่มีแล้วเนาะพี่น้องไตใหญ่ไหมเนาะประมาณเนี้ยเนาะ คนเมืองเราบ่มีแล้วเด้อ มีแต่พี่น้องไตใหญ่ที่มาอยู่บ้านเรานี่แหละ อันนี้เป็นพื้นที่ของน้าเด้อเนี่ยก็ยังอนุรักษ์ตรงนี้ไว้เนาะ 7 โมง ที่อื่นยังมีอยู่ไหมที่แถวบ้านสี่กอยังมีอยู่ไหม แถวบ้านท่านมีไหมบ้านน้องมนตรียังอยู่ไหมมนตรีอยู่ไหมเอ่ย ไหมพี่โจงปักใต้มีไหมเนี่ย เอามาเด้อใครเอามาก็เอามาเด้อ เก็บมาฝากทุกท่านทุกคนเด้อ นั่น นั่น นั่นไอ้โดโด้ก็เห่าดุน เห็นไหมไวไวน้องคนนั้นน่ะไว ไอ้นูดก็อะไรนะเวียงก้าเวียงก้ามุมนู้นเห็นไหมนู่นนะ จะหาไม่มีอีกแล้วนะคะ นี่ฮะ โอเค
ตรงนี้พวกน้องๆพี่น้องไตใหญ่ที่มาอาศัยบ้านเราเนาะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะเข้ามาแต่ตอนนี้เขาซื้อที่ดินที่ดอนปลูกบ้านอยู่กันแล้วเนาะคือเรื่องของเรื่องนะลูกหลานมาเกิดตรงนี้ได้สัญชาติไทยนะเขาก็ใช้สิทธิ์ชื่อของลูกเขานะซื้อที่ดินที่ปลูกบ้านอ่ะ ซื้อเป็นส่วนตัวนะเขาไม่สามารถจะซื้อเป็นโครงการเงี้ยเขาซื้อที่ดินแล้วเขาไปปลูกบ้านเองที่เหลือก็ปลูกผักปลูกหญ้ากินกันแหละนะปลูกผักปลูกพืชกินกันนะอันนี้เขาอยู่แบบ วิถีชีวิตดั้งเดิมสมัยแต่ก่อนที่ปู่ย่าตายายเรานั่นมาเนาะพวกเราแต่ก่อนพวกเราก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละ แต่ที่เนี้ย มันไม่มีแล้วเนาะ รุ่นเราหมดจากรุ่นเราจะไม่มีใครมาทำตรงเนี้ยไม่มีจริงๆ เด็กสมัยนี้ก็พ่อแม่ก็มีแค่ ลูกคนสองคนแค่นั้น นอกนั้นอ่ะ บางคนก็ไปเรียนเมืองนอก บางทีก็ทำงานบริษัทมั่ง เป็นข้าราชการมั่ง ไม่ได้มามีวิถีบ้านๆแบบนี้เนาะ วัฒนธรรมตรงนี้มันก็เลยหายไปไง นอกจากนั้นก็เนี่ยมีพี่น้องไตใหญ่ที่มาอยู่อาศัยตำบลเราที่ว่ามาทำธุรกิจเนาะ ก็คือมาอยู่ดูแลสวนลำยงลำไยนะคะ นี่ก็มีบรรยากาศแบบลูกทุ่งบ้านนาบ้านนา ท้องฟ้าก็ยังนี่เลย ก็จะอาจจะมีเมฆมีฝนตกมา เมื่อวานนี้ก็ยังตกอยู่เนาะ วันที่ 22 ก็คืนนี้ 22 ก็ตกนะ วันนี้วันที่ 23 มิถุนา 2568 ทุกท่านก็เอาบรรยากาศบ้านๆ ท้องไร่ท้องนา ท้องฟ้าสวยๆ มาฝากทุกท่านนะคะ เก็บบรรยากาศตรงนี้ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ อีกไม่นานเกินรอ แอดการันตีเลยว่าตรงเนี้ยจะเปลี่ยนแปลงไป จะเปลี่ยนแปลงเป็นที่ชุมชนเมืองอะนะ จะไม่มีตรงนี้ละ เสียดายวิวทิวทัศน์ตรงเนี้ยจะบดบังไปหมดนะ จะไม่มีตรงนี้ให้เห็นแล้วทุกท่านคะ แอดก็เลยจะเก็บตรงนี้ไว้เป็นอนุสรณ์เนาะ นู่นนะ อันนี้ก็แอดก็แพนกล้องเข้ามาในหมู่บ้านเนาะ ก็เนี่ย หมู่บ้านก็ถึงบ้านแอดเป็นหมู่บ้านที่ว่าเป็นบ้านดั้งเดิมอะ จะอยู่ตรงนั้นนะ ต่อไปก็จะเป็นโครงการหมดแล้วนะ ถึงเขตตรงนี้เองที่หมู่บ้านที่ว่าดั้งเดิมนะ มีแค่นี้จริงๆ นอกนั้นอะจะเป็นแบบบ้านที่ว่าคนต่างถิ่นต่างเมืองมาอาศัยแล้วมาซื้อที่ดินที่ดอนบ้านอาศัยอยู่ตรงนี้ คือเป็นหมู่บ้านโครงการจัดสรรนะ ที่เขาเอามาทำโครงการต่อเนื่องตรงนี้นะ นี่อยู่บ้านใกล้บ้านแอดเนี่ย รอบทิศรอบทางจะไม่เหลือละ แอดก็เลยขออนุญาตเก็บความทรงจำเนี้ยไว้ในช่องนะ ให้ว่าสมัยแต่ก่อนเราอายุเท่าไหร่ ตอนเนี้ยแอดก็อายุ 66 ย่าง 66 ก้าวเข้า 67 แล้วนะ แล้วก็สิ้นปีนี้ก็จะ 68 แล้วก็ขออนุญาตเก็บตรงนี้ไว้ฝากลูกฝากหลานเนาะ ว่าครั้งหนึ่งที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เราก็ยังเก็บวัฒนธรรมดั้งเดิมอย่างเงี้ยเอาไว้นะ แอดพวงแก้ว หรือแอดแม่นมชีวิตเรียบง่าย หรือแม่พวงระย้านะคะ แม่พวงมะนาว เป็นคนคนเดียวกันนะ เก็บวัฒนธรรมดั้งเดิมเอามาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ไลฟ์สไตล์หรือแฟมิลี่นะ เราก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรา นามสกุลเราเนาะ เราก็อยากเผยแผ่วัฒนธรรมตรงนี้หลากหลายสไตล์ประมาณเนี้ยเนาะ เกี่ยวกับวัฒนธรรมพื้นบ้านพื้นถิ่นของเราเนาะ ว่าบ้านเรามีวิถียังไง ดั้งเดิมมียังไงมั่ง อันนี้แอดก็เก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ก็ยังมีวิถีชีวิตช่วงที่เรามีลมหายใจอยู่นะ อายุ 60 กว่า เราก็มาเปิดช่อง YouTube นะ แล้วก็มาบันทึกเอาตรงนี้ไว้เป็นที่ระลึกเป็นอนุสรณ์ว่า ตอนที่เราอยู่วัฒนธรรมเขาก็ตรงเนี้ย พื้นที่ตรงเนี้ยก็ยังมีเป็นที่ไร่ที่นาทำมาหากินของปู่ย่าตาทวด ถือว่าข้าวอ่ะมันต้องบริโภคต้องกินเนาะ แล้วก็เกิดจากยังไงสมัยก่อน อีกต่อไปก็ยังไม่รู้ว่าวัฒนธรรมเขาดำนายังไงเนาะ เด็กรุ่นหลังๆจะไม่รู้ว่าต้นข้าวเขาปลูกยังไง ข้าวสารมาจากไหนนู่นนี่นั่นอันนี้ก็เก็บเอามาฝากพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆเลนโหลนเลนรุ่นหลังๆให้ดูนะ ว่าวัฒนธรรมปู่ย่าตาทวดเราถ่ายทอดให้มานะ สืบรุ่นสู่รุ่นนะก็ปักดำข้าวนะปักชำต้นข้าวปลูกไร่ปลูกนาเนี่ยนะเขาเรียกอะไร หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะคะตรงนี้ก็นะฝากไว้ทุกท่านทุกคนนี่แหละอันนี้คือวัฒนธรรม ดำนานะดำนาอันนี้เป็น ไม่ได้ถามว่าข้าวเหนียวข้าวเจ้านะน่าจะเป็นข้าวเจ้าเลยเนาะแต่ฝั่งทิศตะวันตก ใกล้บ้านแอดขวางขวามือหันออกมาก็คือจะเป็นข้าวเหนียวก็บอกเงี้ยนะแต่หน้าบ้านเรานี้อันนี้คือตรงหน้าบ้านเราตัวบ้านแอดเองเด้อ ตรงเนี้ย7 ไร่ตรงเนี้ยยาวๆไปถึงมุมนู้นเลยยาวๆตรงนู้นนะ7 ไร่นะก็จะเป็นข้าวเจ้าหรือว่าข้าวหอมมะลิอะไรประมาณเนี้ยเนาะ นี่เลยค่ะ เก็บวัฒนธรรมดั้งเดิมมาฝากทุกท่านทุกคนที่เห็นนะแรงงานก็ใช้มาจาก น้องๆพี่ๆน้องๆมาจาก12 ปันนาเนาะหรือว่าเชียงตุงไทยใหญ่นะคะประเทศพม่านะมาอยู่อาศัยแถวพื้นถิ่นของตำบลมะเขือแจ้ของเรานั่นเองเนาะเป็นวัฒนธรรมที่น่าชมน่าชื่นชมเนาะน้องๆเขาก็น่ารักเนาะมีวัฒนธรรมคล้ายคลึงกับภาษาบ้านเราเลยนะอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่า เขากำหนดมาแหละเนาะอยู่ตั้งแต่กี่พันร้อยพันกิโลก็ยังมาพบมาเจอมาอยู่อาศัยตรงนี้พูดจาวัฒนธรรมประการทำบุญเหมือนกันเลยมีการบวชอายุลูกผู้ชายอายุ12ก็บวชเรียนนะคะทุกท่านบวชเรียนตรงนี้ที่เห็นกว้างๆตรงซ้ายมือสุดมุมนู้นนะ ใช่หมดเลยน้องๆก็จะ ทุกขั้นทุกคนเนี่ย พนักงานคนงานพวกนี้ จะปลูกไปให้สุดตรงพื้นที่7 ไร่ตรงนี้เนาะ นู่นนะยาวเหยียดไปนู่นนะนู่นก็แอดก็เลยเก็บบรรยากาศตรงนี้มาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ถ้าเราไปทำมันคงไม่ไหวอายุเราก็เยอะเนาะแต่ตอนที่เราเป็นเด็กๆเราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตตรงนี้เต็ม 100% นะก็คือไปนั่งเล่นเที่ยวเล่นแค่นั้นแหละ ไปกระโดดน้ำเล่นมากกว่านะทุกท่านทุกคน ไปกับพ่อแม่เราอ่ะใช่พ่อแม่เราก็นี่แหละรับจ้างอย่างนี้แหละวันทั้งวันนู่นอ่ะสุดตรงนู้นสี เขียวๆต้นไม้เขียวๆนะซ้ายมือมุมสุดนู่นอ่ะใช่ไหมโล่งหมดแล้วตอนเนี้ยพร้อมที่จะปักชำเนาะปักชำต้นกล้าต้นข้าวไปจนสุดลูกหูลูกตาตรงนั้นนะ เห็นไหมอันนี้ บรรยากาศรอบบ้านของแอดเองเด้อเนี่ยเก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะเนี่ย เขาปลูกไวมากแต่เขามีเกี่ยงกันนะต่างคนต่างทำหน้าที่ผู้ชายก็ถอนกล้าเนาะขนมาเอามาเหวี่ยงให้ผู้หญิงเนี่ยนะตรงเนี้ยนะแล้วเสร็จแล้วพอพักเที่ยงแล้วเขาก็มานั่งร่ม ต้นไม้นะ ห่างไกลเป็น 50 เมตรทุกท่านค่ะ เขาก็มาอาศัยร่มต้นขี้เหล็กหลังบ้านแอดเนาะ มาพักทานอาหาร พักทานข้าวตรงนี้นะ แอดก็มัวแต่ไลฟ์สดหรือว่าตัดต่อคลิป เอาพอเห็นเขาเดินทยอยออกไป เขามีมารยาทมาเลย เขาไม่มีเสียงดังโหวกเหวกแวเขาอาจจะไม่รู้จักเราด้วยซ้ำ ตอนที่เราไปเก็บคลิปเราก็แต่งตัวอีกอย่าง พอเรามาถึงหน้าบ้านเรารื้อออกหมดไง เสื้อผ้าชุดนั้นเรารื้อออกหมดแล้ว เราก็มานั่งไลฟ์สดต่อนะ ต่อจากในบ้านนะ หลังจากนั้นก็มาอัดคลิปตรงนี้เอามาสู่สายตาพี่ๆเพื่อนๆนะ ความยาวก็ไม่นานนะคะทุกท่านค่ะ 20 นาทีนะ 20 นาทีเด๊ะๆนะทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะ ตอนนี้กำลังอัพเข้ามาในนาทีที่ 12:58 วินาทีนะคะ ก็ยังอีกเกือบครึ่งทางนะ ประมาณนี้นะ ก็แอดก็เอามาเก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ นี่มันอดใจไม่ไหวค่ะ อีกหน่อยมันจะไม่มีวัฒนธรรมอย่างนี้แล้วนะ แอดก็เก็บไว้ตรงนี้ไว้เป็นอนุสรณ์ไว้ในห้องเนาะ ห้องพวงแก้ว พวงระย้านะคะ พวงระย้าไลฟ์สไตล์นะ ก็ฝากไว้นะคะ ให้ผู้ชมรุ่นหลังมาชมวัฒนธรรมเนาะ อันเนี้ยอีกหน่อยนะ ภาพตรงนี้ก็จะอยู่ติดตรึงไว้ตรงนี้ตลอดไปและตลอดกาลนะคะ ทุกท่านคะ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยเด้อ นั่นเห็นไหม ผู้ชายก็อยู่มุมนู้นนะ มันก็ถอนกล้ากันเนาะ เดี๋ยวแอดจะไปเซอร์เวย์ใกล้ๆมาให้ดู ตรงนี้ก็ใกล้เนาะ เราเลื่อนมาใกล้นิดนึงนะ แต่แอดไปยืนตรงข้างหลังเนี่ย เขาอะไรนะ เขาสลัดไอ้ขี้โคลนอะ แอดก็รีบออกมาประมาณเนี้ยนะ แต่ก่อนนะเขานั่งอะนะ แต่เขาไม่มียืนอย่างนี้ไม่มีนะ ไอ้วัฒนธรรมที่ว่ายืนเอาไปมัดแล้วก็ถอนแล้วไปให้ยายๆนั่งที่ว่าไอ้เถียงนาน่ะ เขาทำเถียงนาเล็กๆ เขาเรียกว่าตูบก้าเนาะ ตูบก้าก็คือ ก็มาถอนวันหนึ่งเนี่ย พวกน้าๆถอนแล้วแม่ๆกับยายก็ไปมัด มัดแล้วก็ตัดหางกล้า เขาตัดนะ เขาตัดหางเขาทิ้งนะ เอามีดมาตัดหางเขาทิ้ง แล้วก็เอาก่อไว้เป็นกองเป็นกองเนาะ พรุ่งนี้ก็ ถ้าทำไอ้ไถนาผ่านแล้วก็น้าๆก็เอาไปรวมกลุ่มกันตรงนั้นอะ เอาไปเทไว้ตรงมุมแทนาเนาะ สมัยก่อนเนาะ แล้วก็ใครมาถึงก็โยนกล้านะ พวกผู้หญิงเนี่ย พอมาถึงก็โยนกล้าแถวใครแถวมันประมาณนะ กะเอาว่าจะใช้กี่กำกี่กำนะ เขาจะสวยนะ เขาจะทำประณีตกว่านี้ คนสมัยก่อนเนาะ เขาไม่ได้ทำรวบๆอย่างนี้นะ โอ้ย คนสมัยก่อนจิตใจเขาอ่อนโยน โอ้โห มัดกล้านะ เวลาไปปักชำอะนะ เขาจะให้เนียบเลยยายอะ เศษที่ว่าไอ้รากเขาไม่ติดยายก็เขี่ยออกนะ เราเป็นเด็กเราไปนั่งดูนะ แต่หัดทำแต่มันทำไม่เป็น ก็เพียงแต่ไปช่วยยายเอาหญ้าออกแค่นั้นแหละ หญ้าที่ปนไปนะ เราต้องเอาหญ้าที่ปนไปกับต้นข้าวเอาออก แยกต้นหญ้าออก ช่วยให้ยาย ก็เขาก็มีอะไรเนาะ ไม้ไผ่อะ เขาก็มาจักตอกเอาเองเด้อ จักตอกมัดเอาเองเด้อ อันนี้ไม่รู้อะ นานาเอาให้เขาหรือเขาเอามาไม่รู้น่าจะเป็นนานาซื้อมาตลาดที่น้าเป็นเจ้าของนี่แหละเขาก็ยังมีวัฒนธรรมอย่างนี้นะ ส่วนน้อยมากแต่เขาก็ต้องใช้อยู่ดี ใช้ประมาณว่าไปห่อข้าวต้มขนมนะแต่1 ปีก็ได้ไปใช้ตรงนี้แหละเนาะ ใช้ตรงนี้สมัยก่อนใช้ไม่มีเส้นลวดไม่มีตะปูหรอกเนาะทำสวนทำบ้านทำรั้ว คอกวัวคอกน้องควายก็ใช้นี่แหละ ตอกนี่แหละก็ผ่านแล้วก็รัดแล้วก็ ม้วนม้วนม้วนก็ไปเสียบตรงนั้นโอ้โหเราเป็นเด็กเรายังไปขยมเลยนะไปเล่นขยมขยมอ่ะบางทีตาก็บอกอย่าไปทำเดี๋ยวรั้วจะพังประมาณเนี้ยก็ไม่รู้ไงภาษามันเท่าไหร่อ่ะอยู่ป.2 ป.3นี่แหละเนาะป.4ก็รู้ความเราป.4พ่อป.4แล้วช่วยตายายทำงานในบ้านเนาะไม่ไปนั่งซุกซนไม่เล่นแบบซุกซนอ่ะนะ เห็นไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยเห็นไหมแล้วเราไปยืนข้างหลังยืนไม่ได้กระเด็นอ่ะนะ คนเสื้อสีส้มนั่นแหละเตะมา เตะขี้โคลนมาหาเราอ่ะเราไม่รู้อะไรไม่ได้ระวังตัวว่าจะเก็บใกล้ๆประมาณเก็บภาพใกล้ๆที่ไหนได้ เนี่ยถ้าสมมติว่าถ้ามีฝนลงมาวันเนี้ยรู้สึกว่า อาจจะมีฝนช่วงบ่ายเนาะช่วงที่เราเก็บนี่ประมาณ8 โมงกว่าๆทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไลฟ์สดเนาะ อยู่กับน้องวีหรือวีโอน้องอาร์มมั้งรู้สึกจะเป็นน้องอาร์มอีกช่องหนึ่งเนาะตอนเช้าไป3 ช่องนะ ไป3 ช่องแล้วก็นี่เลยก็ขอเวลาว่า ออกมาเสียบหม้อ กาน้ำร้อนแหละเห็นหน้าบ้านยุงรังยุงรังอ่ะ ขออนุญาตกล่องน้องอาร์มทิ้งไว้ 2-3 เครื่องแหละแล้วก็ขอเอา อีกเครื่องหนึ่งไปอัดคลิปก็แค่นี้เองแป๊บๆน้องอาร์มก็ลง ไม่กี่นาทีน้องอาร์มก็ลงอ่ะตอนที่เราออกไปน้องอาร์มได้58 นาทีแล้วอ่ะ57 58 นาทีแล้วอ่ะนะประมาณนี้ ก็จอดไว้ให้น้องอาร์มลงแหละสุดท้ายท้ายสุดก็เราก็ออกไปเก็บคลิปตรงนี้ นี่เลยไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ลบอะไรทั้งสิ้นก็นี่แหละ แค่20 นาทีเนี่ยนะประมาณนี้เราก็ไปเก็บแค่นี้ กลับมาแล้วก็ได้เวลาพอดีเลย กระโดดได้เวลา 9:09 น.เลย กลับเข้าบ้านมาประมาณ 9:02-3 นาทีแล้วก็มาตั้งกล้องก็อ่ะจะตั้งกล้องในบ้านป้าติโทพี่ๆเพื่อนๆครับลองขึ้นอีกเครื่องหนึ่งลองขึ้นได้เฉยเลยค่ะ ฟ้าเปิดนะทุกท่านก็เลยกลับไปไลฟ์สดตรงนี้อีกหนึ่งรอบก็ไม่ได้รายละเอียดปานนี้นะไม่ได้นะ ไม่ได้รายละเอียดอย่างนี้ก็คือได้มุมไกลๆอ่ะไม่ได้ใกล้ขนาดนี้นะ อันนี้ถือว่าน้องๆเขาให้เกียรติว่าเอาถ่ายเลยถ่ายเลยส่งไปบ้านผมนะที่จริงอ่ะเราก็ต้องไปถามน้องว่าน้องอยู่จังหวัดไหนประเทศไหนให้พี่ๆน้องๆเขาเข้ามาดูเด้อประมาณนั้นอ่ะ ก็เลยเราไม่สนิทไงแต่ถ้าเด็กอีกกลุ่มเด็กบนดอยเราสนิทเนาะอันนี้เขาเป็นคนละชนเผ่าอ่ะเนาะคนละตระกูลอ่ะแต่น่าจะเป็นตระกูลเดียวกับเรานี่แหละแต่พวกเราโชคดีพวกเราอยู่ สงครามครั้งที่สองก็ทะลักกันมา ปู่ย่าตาทวดเราก็มาอยู่ประเทศไทยนี่แหละ มาจากสิบสองปันนา โดนพม่าอะไรไล่ตีไล่นั่น <laughs> สมัยก่อนนะ เล่าสู่กันฟังทุกท่านค่ะ แล้วก็น้องๆกลุ่มนี้ก็ตามมาโดยที่ว่าบางครั้งเราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาทางไหน เราไม่รู้ เราไม่รับทราบตรงนั้นหรอก นี่เลย แล้วก็มาวิถีบ้านๆอย่างเงี้ย ว่าทำบ้านเขาเราไปดูดิ พวกเรานี่แหละที่เล่นยูทูบเนี่ยมุดเข้าไปนะ แต่น้าๆเขาไม่รู้หรอก แต่พี่ๆน้องๆเราอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ อาทิตย์แรกก็มาคนสองคนแค่นั้นแหละ แต่โอ้ มันตั้งแต่ปีเท่าไหร่ 20 กว่าปีที่แล้ว พี่ๆน้องๆค่ะ มาที่นี้ ทีนี้เขาเอาพ่อเอาแม่เข้ามา บางคนเอามาอยู่อพยพตรงเนี้ย ซื้อที่ดินที่ดอน กลับไปเอาแม่เข้ามา มาอยู่ตรงแบบถูกต้องตามกฎหมาย คือถึงได้เวลาก็ไปต่อพาสปอร์ต วีซ่ากันนั่นแหละ ไอ้ทำวีซ่าเนาะ อาศัยก็ไปต่อทุกปีอะ เขาไม่มีสิทธิ์เหมือนนะ แต่ลูกหลานเขาดิ ลูกหลานเขาคลอดตรงนี้ เกิดตรงนี้ บวชตรงนี้ ได้สัญชาติไทยก็เข้านิคม เข้าทำงานนิคมอุตสาหกรรม
ไม่เกินครึ่งวันเสร็จแล้วนะทุกท่านคะ ตอนนี้ประมาณ 9 โมงเด้อ โอเค ขออนุญาตไปปล่อยพี่ ไปไลฟ์สดก่อนเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณเด้อทุกท่านทุก ขอบคุณนะคะ ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเด้อ เอาวัฒนธรรมดั้งเดิมมาฝากทุกท่านทุกคนแล้วนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย